สวัสดีจ้า วันนี้วัน อ่า วันที่สิบสามเนาะ เดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะ วันนี้วันอังคารนะจ๊ะ วันนี้วันอังคาร ก็ แอดเอาคลิปเก่ามาลงเนาะ ก็อัดเสียงเพิ่มเข้าไปนะ มันเป็นของวันศุกร์ที่เก้าอ่ะ แต่ว่า เอ่อ มันใช้สูตรคำนวณเดียวกัน แอดก็เลยเอาคลิปนั้นมาลงนะ แล้วก็แอดก็อัดเสียงเข้าไปใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวใครก็ เอ่อ จะคิดว่าแอดเอา อะไรอะ ข้อมูลเดิมมาลงอะไรเงี้ย แอด ก็วันศุกร์แอดไม่รู้เนาะว่ามันไม่ เอ่อ สามนอยมันหยุดอะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดู อ่า สามนอยกันวันนี้เนาะว่าให้เด่นอะไรนะ อ่า วันนี้แอดให้เด่นสามรองสี่นะ อย่าลืมเอาสามสี่ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูนะ แล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะจ๊ะ เจาะสามห้า สามสอง สามห้าสามสองเนาะ สามเก้า สี่ห้า สี่สอง สี่เก้า เก้าระวังกับหัวเป็นหกนะ แล้วก็มาดูตัวเน้นเนาะ เน้นสามเจ็ด สี่เจ็ด มาดูสามตัวจ้า สาม สี่ห้า แปดสี่สาม สามเจ็ดสี่ โอเคเนาะ วันนี้วันอังคารนะจ๊ะ เลขกำลังวัน สามศูนย์ห้า เนาะ ก็เด่นสามรองสี่เนาะ อย่าลืมมาสามสี่ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตู แล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะจ๊ะ เจาะสามห้า สามสอง สามเก้า สี่ห้า สี่สอง สี่เก้า แล้วก็เน้นสามเจ็ด สี่เจ็ดเนาะ สามตัว สามสี่ห้า แปดสี่สาม แล้วก็สามเจ็ดสี่นะ เก้าระวังกับหัวเป็นหกนะจ๊ะ ก็วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เด่นสามรองสี่นะ วันนี้วันอังคารนะ เปิดหัวมาใหม่ก็ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับสามนอย วันอังคารที่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์เนาะ อ่า วันนี้แอดก็ ลงสั้นๆเนาะ เพราะว่าแอดเอาคลิปเก่ามาลงอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าวันที่เก้ามันไม่มีสามนอยอะเนาะ ก็ เอามาลงวันนี้แทนนะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย